สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัส
สวัสดีครับผม
สวัสดีพี่ๆเพื่อนลุงป้านาอาทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผี V2 นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราเนี่ยจะกลับมาซุ่มดูชายไร้หัวหรือว่าผีหัวขาดเนี่ยที่พี่เพื่อนเนี่ยเรียกร้องกันมานะครับ
ครับ
ว่าอยากให้พวกเราเนี่ยมากัน location นี้อีกนะครับ
ครับผม
ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะกลับมาตามคำขอนะครับ ซึ่งพี่เมาส์เนี่ยก็จะมาด้วยนะครับ พี่เมาส์ก็ทำช่องเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
เมาส์เดินป่าล่าผีนะครับพี่ซาก็ช่องนาย Official นะครับ
ครับผม
ก็ฝากพี่เพื่อนๆนะเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับ และพี่เพื่อนๆท่านใดเนี่ยเพิ่งเข้ามารับชมคลิปผมเนี่ยก็อย่าลืมคนละ1ไลค์1แชร์1ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเนี่ยเดินเท้าเข้าไปกันครับไป ก็ระยะทางก็ยังอีกไกลนะ หลอนไหมพี่ซ่าให้ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาเนี่ยจะเที่ยงคืนแล้วมั้ง
ใช่ครับเกือบแล้ว
เกือบเที่ยงคืนแล้วนะครับพี่ๆมาล่าผีดึกเลยอ่ะ ก็อยากให้เจอจะๆเลยนะพี่นะ
คือวันนี้เรามากันดึกมากเลยนะพี่นะ
โคตรดึกผมบอกเลย ไม่เคยมาดึกขนาดนี้เลยอ่ะ
ใจมันรักเอา
อยากมาให้พี่ๆเพื่อนเนี่ยได้รับชมกันด้วยไง
วันนั้นเรามาฝนตกนะครับ
ใช่ใช่ฝนตก วันนี้มาแก้มือหน่อยนะครับ
โอ้บรรยากาศมันเงียบมากนะ
เฮ้ย
อะไร เสียงอะไรวะ คือวันนี้เรามาดึกมากนะพี่นะ เราก็เลยไม่ได้เอาอะไรของมาเซ่นไหว้แน่ แต่เราก็ตามธรรมเนียมนะครับ ไปกราบไหว้ขออนุญาตก่อน
ใช่ครับ
ครับ พี่น้องแซงเลยนะ
เดี๋ยวพี่ไหว้สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมังทุปะทุปังบุพะคันทังคูอาจาริยหังปูเชมิอิมังทูปะทูปังบุพะคันทังคูอาจาริยหังปูเชมิอิมังทูปะทูปังบุพะคันทังคูอาจาริยหังปูเชมิสาธุสาธุสาธุข้าพเจ้า ขออนุญาตมาถ่ายทำรายการนะครับพ่อปู่ฤาษี และ แม่ย่าตะเคียน ยังไง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอ ถ่ายทำรายการให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี วันนี้ ทางลูกช้างทั้งหลาย มาค่อนข้างดึกแล้วไม่ได้มีอะไร ติดไม้ติดมือมาถวาย เดี๋ยววันหน้า ข้าพเจ้าทั้งหลาย จะนำหมากพลูน้ำส้มน้ำ หวานมากราบไหว้ถวาย เป็นการย้อนหลังนะครับ ขออนุญาตนะครับผมสาธุสาธุไป
ไปครับพี่ ตอนนี้พี่ว่าพี่ซ่าเนี่ยได้ไหว้ขอขมาแล้วนะครับซึ่งครั้งนี้เนี่ยเรามาดึกจริงนะครับใกล้จะเที่ยงคืนแล้วแค่ไม่กี่นาทีนี่เองนะครับเราก็จึงไม่มีร้านค้าร้านไหนเนี่ยได้เปิดแล้วนะครับไว้เรามาคราวหน้าเดี๋ยวเราจะเอาหมากพลูมาให้นะครับ
ใช่ เพราะเรามาดึกด้วยวันนี้
ใช่
อันนี้คือพวกผมทำการกราบไหว้ขออนุญาตจริงนะพี่นะ คือที่ผม อะไร
พี่มองดีๆใช่ไหมวะ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
อะไร ไปดูกันดีไหม
มันหายเข้าไปในนั้นอะ ระวังงูพี่
มาทางนี้
วันนั้นผมเจองูตัวปล่อมเลย
เฮ้ย
มาทางนี้พิซซ่า
น่ากลัวกว่าผีอีกนะสัตว์มีพิษนี่
เฮ้ย พี่เห็นไหม
เฮ้ย
พี่เห็นไหมครับ
เฮ้ย
มันจะหายไปไหนได้วะพี่
คนละฝั่งที่
คนทั้งคนนี่มันจะหายไปไหนวะ เจอไหม ไม่เจอว่ะ ฝั่งนั้นเจอไหมอ่ะ
ปล่อยเพลงวะ
ไวจริง ไม่รู้ไปไหนแล้ว
เฮ้ย
ลองไปดูทางอื่นดิพี่ เฮ้ย
อะไร
จะๆเลยครับพี่
เฮ้ย
พี่ครับเห็นไหมครับ ลิซ่าเห็นไหม
เออ สวัสดีครับ ใครครับ ไม่ตอบ สวัสดีครับ
เฮ้ย ต่อหน้าต่อตาเลยพี่
เฮ้ย
หายไปไหนแล้วอ่ะ
พี่มองไม่เจอมันหายต่อหน้าต่อตาเลย เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
ฮะ เมื่อกี้ แถวนี้ใช่ไหม
เออแถวนี้แหละพี่
มันคือใครกันแน่วะ เฮ้ย
ไม่รู้ หายไปไหนแล้ววะ ฮะ เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไร เสียงอะไรวะ
ป่า
พี่เดี๋ยวผมจะพาไปดูของเด็ด พี่ซ่า พี่เมาส์ผมจะพาไปดูของเด็ด อย่าจับนะมืดแล้วดึกเกิน หายไปไหนแล้ววะเนี่ย มีหัวกุมารด้วยพี่ ไม่ได้จับนะผมใบไม้ออก มีหัวกุมารด้วยพี่
นี่พี่ เป็นหัวกุมารนะ
ไม่รู้มีพระ
ไม่กล้าจับนะ
เสียงอะไร
อันนี้ก็เป็นพระพุทธ
เสียงอะไรวะ
พี่ซ่า
รูปเก่าด้วยฮะ
เสียงอะไร เสียงอะไรอยู่ข้างใน
ที่ไหน ห้องน้ำเหรอ
เสียงอะไรไม่รู้
เสียงอะไรไม่รู้
เก้าอี้ล้ม
เปิดประตูห้องน้ำปิด
เสียงเหมือนเฮ้ย
เฮ้ย พิซซ่า
ชัดเจน
อะไรชัดเจน
พี่ไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็น เฮ้ย
เฮ้ย หายไปไหนวะ
เข้าไปในห้องน้ำไหมพี่
ไม่รู้ไงไปดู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 ในห้องน้ำ
พี่มาเข้าไปดูเลยผมจะดูข้างนอก
เจออะไรไหม
เฮ้ย
เฮ้ย
ใช้แล้วในห้องน้ำเสียงอยู่ข้างในอ่ะ เจอไหม
ไม่มีนะ
เอาดีๆ
จริง
อะไรวะดักกันคนละมุม ข้างหลังนี่บอกว่าพี่
ไม่รู้เหมือนกัน
เมาไปดูดิไปเร็ว
ไปดูสิ
ฟึบ
เดี๋ยวพี่จะลองดูห้องน้ำฝั่งนี้
ไม่มี
มันมีห้องน้ำห้องนี้ที่ปิดอยู่
ห้องนี้ป่ะ เฮ้ยทำไมห้องนี้ปิดเนียนจังวะ มีไหมไม่มีพี่เมาส์
ไม่มี ห้องนี้ก็ไม่มี
ไม่มี ไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้เหมือนกัน
หายไปเลยอ่ะ
หายไปกับตาเลย มีแต่ป่า
คือหลอนมากตอนเนี้ย มันหายต่อหน้าต่อตาด้วยไง เสียงอะไรวะ เสียงในห้องน้ำนี่
ไป
เสียงในห้องน้ำนี่
เข้าไปดู
มีเปล่า
พี่เมาส์เข้าไปดูดิ แต่ผมจะคอยดูข้างนอกไว้ หรือว่าเข้าไปเป็นเพื่อนกันก็ได้
เจอไหม
ไม่มีอะไรเลย ไม่เจอ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร
เสียงอะไรพี่ต้า
อะไร
เสียงที่ป่า
ฮะ
ไปทุ่งหลังดิพี่ต้า
ไปดูข้างหลัง
เฮ้ย ไม่มีเหมือนกัน
มีอะไรไหม
ไม่มีพี่ แสงหลังคุณป้า
ระแวงหลังว่ะ คือตอนนี้ระแวงหลัง
โอ้โหวังเวงชิบหาย
ลองไปดูข้างหน้าดิพี่
สวัสดีครับ เวิร์ด
อะไรเอ้ย เฮ้ย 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 หลังต้นไม้ ไปดูเลย
ไปดูไปดู คนละมุม
เฮ้ย หาทาง
ตรงนี้ใช่ไหม
พี่อ้อมไปทางนู้นเลย ต้นนี้แหละ ต้นนี้เลย
ไม่มีผมยังไม่เจออะไรเลย
เจอไหม
มันคนหรือผี
ไม่รู้เหมือนกัน
ปีนต้นไม้หรือเปล่ามันจะไววันนั้น
ไวเกิน มันจะไวไปไหนอะพี่
โอ้โหคนวังเวงเลยเฮ้ย
โอ้โห ตอนนี้เที่ยงคืนแล้วด้วย โคตรหลอนผมบอกเลย ยิ่งดึกยิ่งหลอน
ไปทางนี้หน่อยดิ
ไปดูทางไหนพี่
ไปทางนี้ก่อนสิ โอ้ ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อม
ฝั่งนี้ก็ป่า ฝั่งนี้ก็ป่านะครับ
โอ้
นี่ก็ป่านะครับ
ถามว่ากลัวไหมพวกผมกลัวนะพี่นะ แต่พยายามข่มความกลัวเว้ย ลิ้นพัน
แล้วมันไปไหนแล้ววะ
คนในเมืองมันอยากเจอ
เฮ้ย
อะไร อะไรของเองเหรอเบิร์ด
พี่ไม่เจอเหรอ
ฮะ เฮ้ย
ชัดเจน เฮ้ย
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 หายไปไหนวะ โอ้หายยังไว พี่ซ่า
พี่
ฮะ
พี่ซ่า
ผมว่านะ
พี่ซ่าเห็นเปล่า
เริ่มจะไม่ไหวแล้วอ่ะ
น้ำลายเหนียวแล้วนะ
เจออย่างนี้บ่อยๆไม่ไหวเลยนะ
ฮะ
แล้วอากาศวิวมากเลยพี่ซ่า
โอ้ย เฮ้ย
คือเจอหลายช็อตแล้วอ่ะเจอแบบนี้หายตัวหลายช็อตแล้วอ่ะพี่ เฮ้ย มันเริ่มจะไม่ใช่แล้วนะ ผมว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่ซ่า
เฮ้ย เสียงอะไรด้านหลัง
ฮะ
เสียงอะไรด้านหลังวะเมื่อกี้
ฮะ เสียงเหรอ
เสียงด้านหลัง
เฮ้ย พี่เมาส์คนละทาง
ฮะ
คนละทางคนละทาง
เสียงด้านหลัง
เจอไหม เจอไหม
กอไผ่สวดเมื่อกี้
หาไปไหนไม่มี
เจอไหม
ฮะ
ไม่เลยเบิร์ด
อ้อมไปดูเมาส์ เอาดีๆ
จริงพี่
ผมก็ว่าอยู่
ฮะ เฮ้ย ไม่มีใช่ไหม โอ้ย
เฮ้ย ใช่ไหมวะน่ะ
อะไร
ใช่ป่ะ
ใช่อะไร
มันสะดุดตาผมพอดีเลยอ่ะ
อยู่ไหน
น่ะ ใช่ป่ะวะ ใช่ไหม
ตาฝาดหรือเปล่า
นั่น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 
ไปดู
ดูดิ
นั่นนั่นนั่น ไปดูดิ ใช่ป่ะวะ เอ้า เมื่อกี้มันอยู่แค่ต้นไม้นี่เอง
ตรงไหน
ใช่ป่ะเบิร์ด
เมื่อกี้อยู่แค่ต้นเองพี่
แต่พี่เห็นเหมือนแวบๆเหมือนจะใช่นะ
ไม่รู้อ่ะแต่เมื่อกี้อยู่แค่ต้นเนี้ย ผมเจออยู่แค่ต้นเนี้ย
ฮะ ต้นไหน
ต้นเนี้ย
พี่ก็เห็นเหมือนพี่ป่ะพี่เห็นแวบ
พี่ซ่าไม่เห็นเหรอ
ๆเห็นแบบลางๆอ่ะพี่ซ่าผมเห็นแบบลางๆเลย
เฮ้ย
โอ้ ใครครับ ใครครับใคร ฮะ ออกมาเจอกันหน่อยดิ มา ออกมาเจอกันหน่อยดิ มาดิมา
ออกมาท้ากับพี่ซ่าหน่อยดิ ผีสางต้นไหน
มา เอ้า เฮ้ยพี่จำได้ว่าเดินผ่านแล้วแหละเก้าอี้มันตั้งอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่
ไม่รู้ ผมไม่ได้สังเกตเก้าอี้
เอ้า แล้วมีใครไปปัดมันไหม
ไม่มี
ฮะ เนี่ยลมพัดมั้ง
เฮ้ยลมพัดเก้าอี้ทั้งตัวเลยเหรอ
ไม่รู้มองเป็นวิทยาศาสตร์ไว้ก่อน
เออลงก็ลง
โอ้ โคตรวังเวงเลยนะพี่นะ
เวงดิ
ผมบอกเลยตรงๆที่นี่ กลางวันกับกลางคืนนี่คนละเรื่องเคยพามา ตอนกลางวันกันแล้วนะพี่นะมาสำรวจ มันเป็นคนละเรื่องเลยกลางวันกับกลางคืนพี่เอ้ย
ใช่
มันป่าล้อมรอบอยู่บนเขา
ฮะ
อหย่าง
ผมว่าไม่ฝาดแล้วนะ
ฮะ
ผมว่าไม่ฝาดแล้วนะ
ไอ้หมอเข้าไปดูครั้งหนึ่งไม่ใช่เหรอตรงนั้น
ใช่พี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะฮะฮะ
เสียงอะไรวะ
อะไร
ดูตรงต้นไม้ก่อน
มารอบ
ไปดูดิพี่
รอบนี้กูดูเอง
พี่ไปทางนู้นผมเข้าทางนี้นะพี่ซ่า
ผมอยู่ตรงนี้เลยเอางั้นอะ
ไปคนละทางนะ
สามมุมเลย
ใคร
เจอป่ะล่ะ เจอไหม
ใคร
ไม่เจอผมไม่เชื่อรอบเนี้ย เฮ้ย
มันไม่มีไอ้เบิร์ด
เอาดี
จริง
พี่อามผมป่ะเนี่ย
เห็นแค่แวบๆไม่ได้ตาฝาดใช่ไหม
อย่าอามกันนะ
ฮะ ไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมเบิร์ด
ฝั่งนี้ก็ป่านะครับ เจอต้นไม้ทุกต้นห่มผ้าเหลืองทุกต้นเลยนะครับ
โอ้ย ออกมาจังๆสักทีดิเฮ้ย
ถ้าเจออีกทีนะให้พี่ซ่าวิ่งบวกเลย
วิบวิบวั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 บแวมแวม
นั่นน่ะสิ
ฮะ
เจอวิบวิบวับวับนี่ไม่ปลื้มเลย อย่าหายตัวดิว่าแน่จริงใช่ไหมพี่ เฮ้ย เสียงอะไรวะ
เสียงตรงไหนวะเมื่อกี้
เสียงแถวๆนี้แหละ ได้ยินชัดเจนอะ เสียงแววแถวๆนี้แหละพี่
เฮ้ยเสียง กิ่งไม้อะไรตกกระทบป้ายหรือเปล่า
น่าจะมั้ง
เฮ้ย
เดี๋ยวอากาศวังเวงมากพี่ซ่าลมก็ไม่พัด
ขนลุกอะ
โอ้โหยุงพี่เอ้ย เฮ้ย เจออะไรไหม
ไม่เจอแล้ว
เอาไงกันดี
ถอยกันไหมอ่ะ แล้วว่าพี่จะสู้ต่อผมก็สู้ต่อ
ฮะ
ถ้าพี่ไหวผมก็ไหว พี่เมาส์เอาไงครับ
มาวนอีกสักรอบดีมา
ไม่รู้นะตอนนี้ก็
มา มา มามา
วนดูอีกสักรอบดิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
ดีครับ
อย่าบอกนะมาคันนี้ลุกตั้งเอง แหมลมพัดล่วง มองเป็นวิทยาศาสตร์ไว้ก่อนแล้ววะ โอ้ อะไรใดๆก็ช่าง
สวัสดีครับ
มีอะไรไหม
สวัสดีครับ
ฮะ เมื่อกี้เจอที่นี่ใช่ไหม
ใช่ แล้วก็หายไปในต้นไม้
อะไรแวบๆดูไม่ชัดไม่เจน สวัสดี
สวัสดีครับ
ไร้เสียงตอบรับ โอเคนะพี่นะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาดึกมากแล้วครับ
ใช่ครับเวลาเที่ยงคืนฟ้าๆแล้วครับ
เรา
ง่วงไหม
ขออนุญาตออกนอกพื้นที่
ใช่ครับ
กันดีกว่านะ
ก็โอเคนะครับพี่ๆ เดี๋ยวไงเนี่ย พวกผมเนี่ย ทั้ง3คนนะครับ ขออนุญาตออกจากนอกพื้นที่ก่อนนะ
ใช่ครับ
เดินไปปิดไปเนี่ยแหละนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกผมเนี่ย ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไงพวกผมเนี่ยขออนุญาตออกก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยดึกแล้วนะครับ ง่วงนอนกันด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวไงไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
ขอโทษ
สวัสดีครับ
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 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พวกผมด้วยนะ
ใช่ครับ
ไป